เฮา
ครับ
ก่อนชกก็ได้เงินชกเสร็จชนะก็ได้เงินโอ้เยี่ยมมากๆ
เป็นนักมวยถ้าภาษาอีสานบ้านเฮานี่โสสุดกันโลดละถอดหัวใจกันเลย มีถูกรางวัลให้แบบนี้ทำได้ทำเลยนักชกของเรา
นี่ครับ
มุมแดงนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ช่วย เพชรยินดีสายภูทรสายสารนะครับอาจารย์บอยนนท์คูณส่วนมุมน้ำเงินนี่
ครับ แพทย์โบตานสุมครับ
แพทย์โบตานสุมนะครับ
โอ้มีทีมงานอาจารย์ต่อย สิงห์อาจารย์พล นี่ร่วมด้วยช่วยกันเจ๊ดวงอาจารย์
อาจารย์บอยอ
พี่น้องฝั่งตาลสุมก็มากันเยอะนะวันนี้นะ
ภิชาติไล่คาถาครับน้ำเงินก็คุณสิทธิโชคแสนทวีสุขนะครับหรือว่าแพทย์โบ
แดงก็มีคุณสมพรหมูล่อเป้ามีอาจารย์ชิดใจจีเด็ด 99มีโต้งหาดวัดใต้
โอ้ อ้าวนี่ครับ
นี่โอ้ทีมใหญ่ทั้งคู่พี่น้องค่ะ
มาซุ้มใหญ่ซุ้มใหญ่ครับถือว่าเป็นซุ้มใหญ่ครับ
นี่ใช้วันสมศรีขึ้นทำหน้าที่บนเวทีเอาไงล่ะนักมวยท่านจะเอารางวัลไหนมั่งจัดไป
ครับ มาดูบนเวทีครับแดงนี่เพชรจรัญนะครับ
ครับ
น้ำเงินรถบด รถบดนี่มี3ล้อนะรถบดนี่มี3ล้อนะครับ ยกแรกครับ แดงเพชรชลันน้ำเงินรถบดแล้วก็9 เมษายนนะนี่ไปให้กำลังใจเสียก๊อฟบารมีท่านกำนันบุญมีเสนครามนะครับจัด เกียรติเพชรสัญจรนะครับที่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ นี่ไปดูศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยเจอกับเพชรอู่ทองออกขวัญเมือง แล้วก็มีเดอะสตาร์ไอเสดาวเจอ8แสนเล็กพีเคแสนชัยพร้อมด้วยเอกลักษณ์ วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับนี่เจอแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันมีเพชรกองฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงเจอราชันสอสมนึกแล้วก็มีฤทธิชัยกัวจิรพัฒน์ซีฟู้ดเจอเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงหวังหนึ่งผู้สิงห์ด้วยนะจะเจอกับสิทธิชัยโอ้นัดใหญ่ครับ วันที่9 เมษายนครับเกียรติเพชรสัญจร นะแสดงมุทิตาจิตท่านกำนันบุญมีเสนครามครับที่วอเทคโนหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษครับ 9 เมษายน 9 เมษายนจัดใหญ่ครับ
เอารายการดีๆทั้งนั้น
มาดู
รายการดีๆทั้งนั้นติดตาม
เกมยกที่หนึ่งครับบนเวทีครับนี่เพชรจรัญจากศรีสะเกษ เจอรถบดจากอุบลครับตาลสุม อาจารย์ชัยวันสมศรีครับ
10,000 ใบกลับนะครับ
บรรดาพี่น้องนักลงทุนตลาดหลักทรัพย์เริ่มขยับแล้วครับ
มาดูครับ แดงนี่เพชรจรัญ แม่ไปสืบประวัติเมื่อสักครู่นะท่านผอ.อุทิศเขาบอกว่า14ไฟนี่ไม่แพ้ใครนะ14ไฟไม่แพ้ใครนะ นี่ทีมงานของอาจารย์อึงอาจารย์บอย
อ้าว ดูครับ โอ้ยเท นี่รถบด ว่ายังไงรถบดรถบด เพชรจรัญ เพชรจรัญ
ยกหนึ่งยกหนึ่ง
มามองไปข้างหลังนี่เห็น บอลมหาชัยนึกถึง เมื่อวันที่3นะครับช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะครับมาที่โรงงานพันดักโอ้โหคนมวยเยอะนะนี่เสียบอลบอลมหาชัยนะครับทีมงานของนูนละอาจารย์ปูนะครับนี่จากมหาชัยแล้วก็พันดักด้วยนะพันดักรัตนบุรีนี่วันนี้มาให้กำลังใจหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ อ้าวคู่ต่อไปใครครับคุณจอยครับ
บนเวทีก็ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของ เพชรจรัญกับรถบด คู่ต่อไปก็เสกสรรกับเพชรนิคมละค่ะ
จากนั้นก็
เสกสรรเพชรนิคมเข้าสู่โหมดคู่ย้อนยุค3คู่เลย
ครับกตัญญูฟ้าอุทัยสีหนุ่มฟ้าสังหารสกลมวยตู้หมูทองครับ
เอาแจ้งยอดกันมาเลย
แล้วก็จะเป็นปันดากับจอมโหดและดอกไม้ป่ากับพยัคฆ์แดนใต้ครับ
เอารับทราบเตรียมตามนี้ โอ้รางวัลพิเศษใช่ไหม ดุเดือดใช่ไหม
ครับ
เพชรมุกดากับกล้วยฉวางอ่ะ
อ้าวนี่ครับแจ้งมาจาก
คู่ดุเดือดคู่ดุเดือด
ครูออสพิบูลแล้วถ้าสนุกดูเดือดครับกล้วยฉวาง แล้วก็ทีมงาน เพชรมุกดานะครับนี่พร้อมอาชีพพร้อมอาชีพนี่ครับเอาให้สนุกนะครับแดงนี่เพชรจรัญ มา14ไฟเนี่ยโอ้ยังไม่แพ้นะยังไม่สะดุดนะครับทางฝั่งแดงวันนี้เจอรถบดครับจะหยุดสถิติได้หรือเปล่าครับทีมงานแพทโบนี่จากตันสุมนะครับ แดงนี่จากอำเภอโนนคูนครับศรีสะเกษอ้าวนี่ ทีมงานอบอยโนนคูนคุณสมชายใจชอบนะครับอาจารย์อึง ยกสองนะครับ เพชรจรัญ เพชรจรัญที่มาของเพชรจรัญ34นะครับ ที่ตั้งค่ายของเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ โอ้ยรถบดครับขวาครับเอาแล้วครับ ได้สูงได้ยาวครับ รถบด น้ำเงินนะครับแดงนี่เพชรจรัญ
ดูครับขวาเจอขวาครับ ขวาจากศรีสะเกษกับขวาจากอุบล
มาดูครับ
เพชรจรัญ
ซ้ายในน้ำซ้ายนำก่อนนะเพชรจรัญตามด้วยขวานี่ครับ
พยายาม เอา มีหมัด เอาละครับต่อครับว่ากันต่อครับเกม
อ้าว
ยกสอง
มาดูครับเสียวครับแข่งง้างนี่ก็เสียวเลยครับ อ้าวเพชรจรัญขยับมาดูครับโดนถีบ ดูครับสูงยาวรถบด มาดูครับขวาของรถบดครับ อ้าวค่อยๆต้อนค่อยๆต้อนครับเพชรจรัญถือว่าจุดขาย้
โอ ยปล่อยหมัดขวาครับแม่
อ้าวจุดขาย มาแล้วครับเพชรจรัญครับ
มีศอกบวกด้วย
โอ้ แม่แก ออกสไตล์คล้ายๆกับคุณสมพรหมูล่อเป้าเลยครับมาประเภทเทนมวยหมัด
เอานี่ศอกครับโอ้ย
โอ้ย
เพชรจรัญ ทางด้านรถบดจะ ลอยหน้าลอยตาไม่ได้แล้วครับ
เอา
เอาครับเจาะยาง
โอ้ย แย่ด้วยขวาครับ
เอาครับถีบยันเอาไว้ก่อนครับรถบด
ดูรถบดยังไม่ตกใจนะพอเอาทิศยังไม่ตก้ใจนะ
โอ แจ้งไปยังคู่พิธีการคู่เปิดนะ สกลมวยตู้ กับ หมูทองจะเป็นคู่เปิด คู่พิธีการ
เอาละครับดูรถโอ้ยโด้นหมัดของเพชรจรัญ
โอ ย โอ้ยเฮียกล้วยเฮียกล้วยฉวางเฮียกล้วยฉวาง
รถบดชักโมโหแล้ว
เว้ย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 
รถบดชักยัวแล้ว โดนหมัดมา 2-3 ที
มาคู่นี้นี่ชกไปด้วยเสียวไปด้วยครับพี่น้องครับขอเสียงประมือครับขอเสียงประมือครับ
โอ้ วันนี้ขอบคุณทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรอบกลางวันหรือว่ารอบเย็นรอบกลางคืน
โอ้ ครับ
พี่น้องของเราแฟนมวยเซียนมวยท่านผู้เกียรติได้อิ่มหนำสำราญพร้อมกับได้ดูได้ชมมวยฟรีมวยดีคุณภาพระดับประเทศ
ครับ ครูจอยครับผมคุยกับครูออสคุยกับเสียหนึ่งบอกว่าการเป็นผู้ให้นี่ถือว่ามีความสุขนะได้ให้ได้แจกนะถือว่ามีความสุขนะครับ
เนี่ย
นี่ขอบคุณบังมัดคองตันครับขอบคุณ ครูออสเสียหนึ่งชัยวัฒน์ด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่เตี้ยที่ประชาสัมพันธ์ผู้ใหญ่เตี้ยที่ประชาสัมพันธ์ด้วย ขอบคุณทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดนะคะแล้วก็ เวทีตรงนี้ค่ายมวยตรงนี้ รองรับให้กับทุกๆโปรโมเตอร์ นี่ ได้มา เปิดศึกกัน นี่คือค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ บังมัดคลองตัน ออดพิบูลบ้านบัวเชิงบ้านบัวเชิงท่าช้างสว่างวีระวงศ์ วันนี้นัดเปิดค่าย
ครับ
เลี้ยงอาหารแฟนมวยเซียนมวยฟรีแล้วก็ยังดูชมมวยดีมวยฟรีระดับประเทศ
เอา
ไม่ว่าจะเป็นรอบกลางวันและก็รอบกลางคืนขณะนี้
สุดยอด
โอเค
ผู้นี้ก็
ตามกันบนเวที
ไปต่อกันที่ศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืนนะครับท่านสารวัตรโลเงินนะครับ
พรุ่งนี้
มีป่าอ้ำให้การสนับสนุนนะครับ20รอบกลางคืนอ้าวมาดูยก3นะครับ แดงนี่ เพชรจรัญนะครับส่วนน้ำเงินนี่รถบดครับ
เอาละครับมาดูกันต่อครับยกนี้ยก3ครับครึ่งทาง ดูว่าใครจะออกอาวุธได้ดีกว่าเยอะกว่า นี่เพชรจรัญ รถบดเพชรจรัญโต้ถีบซ้ายยันเอาไว้ ดูการเดินของรถบดบ้างครับจะบดเหมือนชื่อไหม
โอ้ย เอาแล้วครับ มา
เริ่มจะบดเข้าไปแล้วกับรถบด
นี่เป็นไฟที่ต้องดูนะครับ
เอาละครับ
จะหยุดได้หรือเปล่าครับรถบดครับ
เริ่มบดเริ่มบี้เข้าไปรถบด เพชรจรัญก็ถีบโอ้ย
โอ้ย
ลูกนี้ติดสปริงด้วยครับ
ยก3นะครับ
ดูครับ เพชรจรัญ
กระเด็นกระดอนแล้วครับเอาเดินต่อครับ
ลูกถีบซ้ายของเพชรจรัญเอาตามด้วยแข้งซ้ายครับ
เอา ดูครับทางด้านรถบดก็ขยับช้าๆเข้าไป โอ้โห
โอ้
ลูกนี้เป็นไง
ย โอ้ยโอ้
โอ้โอ้
รถบด
ยโอ้ย
รถบดโอ
เอาแล้วครับ
้
หมอเตรียมเลยครับ
เอา
หมอเตรียมเลยครับ
ยังไม่นอน
โอ้ยใจเย็นครับ ใจเย็นครับเพชรจรัญครับ
โดนจังๆแกยังอยู่ได้ครับรถบด
โอ้
แข้งขวาแข้งขวาซ้ายโอ
โอ้ย โอ้ย อยู่ไหมอ้ยู่ไหมอยู่ไหมพออุทิศอยู่ไหมอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ไป
โอ้ย
ยัง
โอ้ย
ยังไม่ไป
โอ้ย อันตราย
เอา
ยังอยู่
อันตรายแล้วอันตรายแล้ว
ยังอยู่ครับ
เช็คเช็ค
อันตรายแล้วครับ
โอ้รถบด้
โอ ย
รถบดโดนบดโอ้
แกโอ้
โอ้
ย
โช โช
โอ้รถเอาไปเอามารถบดโดนบดก่อนครับโอ
โช
เพิ่มสถิติให้เขาแหละครับ
ไฟที่15
้ เพชรจรัญอบอยนนคูณ
เพชรจรัญ
อ่ะไม่เป็นไรครับดีใจกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ลงไปนอนรถบด
ครับ
โหลดบทด้วยนะคะ
เหมือนเดิม
โอ้โห โอ้โหอาจารย์บอยครับ ไฟที่15ไม่น่าเชื่อครับ